สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ครูพามาดูว่านสี่ทิศนะคะ ว่านสี่ทิศสีโอรสค่ะ อยู่ในตระกูลอมาริลิสนะคะ เชื่อกันว่าปลูกเพื่อเสริมดวงตามวันเกิด เชื่อว่าถ้าออกดอกพร้อมกันทั้งสี่ดอกหรือสี่ทิศ จะส่งผลให้ผู้ปลูกนั้นมีโชคลาภค่ะ ดอกออกปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ดูแลง่ายสามารถปลูกในกระถางหรือลงดินก็ได้ค่ะ วิธีปลูกนะคะ ให้ใช้หัวว่านนะคะ วางลงไปในหลุม ปิดดินพอมิดค่ะ แต่อย่ากดแน่นมากนะคะ ชอบดินร่วนโปร่ง ไม่อมน้ำ ชอบแสงแดดรำไรรำไรนะคะ ดอกที่ออกสี่ทิศหรือสี่ดอกในหนึ่งช่อ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ